ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ เปิดโชคครั้งใหญ่สี่ราศี ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ รับทรัพย์หลักล้าน จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีมีน ราศีมีนช่วงนี้ หากยิ่งขยันก็จะยิ่งรวย หากใครที่ค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัวจะมีรายได้ดีมากในช่วงนี้ การลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้า จะเริ่มออกผลที่เห็นชัด มีผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน มีรายได้หลั่งไหลเข้ากระเป๋าอย่างไม่ขาด หากช่วงนี้ใครทำงานประจำ จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้หยิบจับโบนัสก้อนโต ช่วงนี้ดวงชะตาจะไปในทิศทางที่ร่ำรวยขึ้น หากยิ่งสะสมบุญเข้าไว้ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ยิ่งจะมีโอกาสรวยล้นล้าน สอง ชาวราศีเมษ ราศีเมษมีโอกาสขยับฐานะจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน เพราะจะได้รับทรัพย์สินจากหลากหลายช่องทาง จะมีรายได้ซึ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โอกาสทองมาถึงแล้ว หยิบจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองทั้งสิ้น หากวางแผนเก็บออมให้ดี การลงทุนจะมีผลกำไรที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ช่วงนี้แต้มบุญทำงานแล้ว จะมีโอกาสลุ้นโชครับก้อนโต เงินทองจะมากองอยู่ตรงหน้า เศรษฐีใหม่ป้ายแดงจะเป็นคุณภายในเร็ววันนี้ สาม ชาวราศีกรกฎ ดวงชะตาพลิกฟื้น ช่วงนี้ใครเคยเป็นหนี้เป็นสิน หนี้สินหายเกลี้ยง เป็นราศีที่มีดวงชะตาโดดเด่น และปังที่สุดในเรื่องของการเงิน จะมีรายได้มากมาย มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีโอกาส มีโชครับรอยอีกด้วย ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เตรียมซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบ จะถูกสลากรางวัลใหญ่ เป็นเศรษฐีใหม่ แบบที่ท่านไม่ทันตั้งตัว สุดท้ายนี้ ชาวราศีมังกร ราศีมังกรเป็นราศีที่ดวงดีอีกราศีหนึ่ง เรียกได้ว่าหยิบจับสิ่งใดหรือทำอาชีพใดๆ ก็ล้วนแต่ประสบความสำเร็จ เป็นเงินเป็นทองไปหมด ทั้งอาชีพหลัก อาชีพเสริม สามารถสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ สร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยทีเดียว ชีวิตหลังจากนี้จะมีโชคลาภเงินทอง ให้ชื่นอกชื่นใจ การงานใดๆที่ทำอยู่ จะมีโอกาสได้ขยับขยาย ชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่รู้จัก หากช่วงนี้สะสมบุญจะยิ่งดี เพราะจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในทุกๆด้านไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ